อุ้ยอิหยังบ่าวแปม
เอ๊ะ ฮะ
นั่นนั่นนั่น
ฮะ
นั่นนั่นนั่นอยู่ทางหลังต้นนั่น อุ้ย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 อิหยังล่ะ อุ้ย
เฮ้ย
อิหยัง
โอ้ยสาวบุ
อุ้ย อิหยังล่ะ
โอ้ ลักถอยไปเฮ้ย
เฮ้ยนั่น
ครับท่านผู้ชมเฮ้ย
นั่น
โอ้
นั่น อุ้ย
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ ศาลปู่เสือหนองสะพังนะครับท่านผู้ชม เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าศาล แล้วนะครับ มาขอต่องวดนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มาในรูปแบบตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวแฟง Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเอาละครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็น่ากลัวนะครับ มาตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่ก็ข้างหลังก็เป็นศาลแล้วนะครับ ไปนี่ก็เป็นหนทางนะครับท่านผู้ชมนี่ แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปหรอกครับ ข้างหลังศาลก็เป็นเถียงนาฮ้างนะครับท่านผู้ชม ตอนที่เราขี่รถมาก็คือจังมีหยังตามเรามาเนี่ยนะครับ
แม่นค่ะ
ลงรถมานี่ขนคิงลุกเลยครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปจุดธูปบอกกล่าวปู่ด้วยกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับ เอาละครับสาวผมวันนี้เฮาเนาะ
ค่ะ
มาเตรียมของไหวเนาะ
มื้อนี้ แม่นค่ะ
ครับมื้อนี้ก็บรรยากาศเงียบสงบเนาะบรรยากาศนิ่งมากเลย
เงียบ เงียบจนน่ากลัวเลยล่ะค่ะ
เงียบ เงียบคัก แบบ
ร้อน
ร้อนอบอ้าวแล้วก็
แม่นค่ะ
แบบนิ่งแห้งบ่มีลมบ่มีหยังเลยเดะแล้วก็อันบ่แฟงก็มีเรื่องเล่านะครับเฮ็ดเป็นนั่นกับแจห้องครับ
อืม มีเรื่องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังบ่
แม่นแบบมีคนเคยเห็นนะครับ เห็นนั่นผู้เฒ่านะครับเขาเจ้าขี่รถกายไปกายมานะชาวบ้านเว้าสู่ฟัง
อืม ค่ะ เป็นจั่งใดคะ
แบบว่าเห็นนั่นผู้เฒ่านั่งนั่งอยู่นี่ครับนั่งอยู่หน้าศาลนี่
อืม
คนก็ขี่รถกายไปว่ามันอิหยังก็เจ้าไปไร่ไปนานะ
ค่ะ
เออเขาเจ้าก็เห็นอันผู้ใดไปนั่งอยู่หน้าศาลนะ
อืม
ผมยาวๆดอก
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะเขาเจ้าว่า
อืม
บรรยากาศเป็นตาย้านเพราะว่าคิดเห็นยามเขาเจ้าเว้าเลยนะครับท่านผู้ชมพอแฟนก็ย้านทันทีเลย
อืม เออ
เป็นเป็นย้านนะตื่นๆ
ขนลุกนี่ อืม
เพราะว่าเขาเจ้าเว้าเว้าสู่ฟังนะครับ
อืม
กับสิประมาณนี้ครับผมมันก็ตาย้านเนาะ
อืม
มามาตอนกลางคืนนะครับ มาขอโชคขอลาภเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ เรามาขอต่องวด
แม่นครับ
เนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกแปด เฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับเราก็ได้ดอกไม้นะครับ หาคู่แม่นบ่จะคู่
แม่นค่ะ
ครบบ่
ห้า
ครบแล้วบ่นี่
อัน เก็บมาเผื่ออยู่
อืมเบิ่งก่อนเนาะ
ต้อง เราต้องนับก่อน เดี๋ยว อั่น พากันเตรียมของก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
สอง สาม สี่
ของแบบนี้เราบ่ลบหลู่กันเนาะค่ะ
ห้าแมนครับ คือเขาเจ้าก็ไปให้ไปหน้าเขาเจ้าเห็นน่ะนะ เขาเจ้าก็บอกสู่ฟังนะครับท่านผู้ชม เฮากัดมาเฮาก็อยาก ยังย่านอยู่เด้มันมืดมันบ่
เรามาขอโชคขอลาภนำปู่เพิ่นเนาะค่ะ
อืม เฮาก็บ่ได้มาลบหลู่นะครับ
อืม เราบ่ได้มาลบหลู่เพิ่นดอก
เฮามาขอโชคขอลาภโอ้ นะครับ
ฝากวางไว้นี่ก่อนบ่บังกล้องดอก
เป็นเรื่องเล่านะครับท่านผู้ชม
มีธูปบ่
นี่ เอ่อ ชาวบ้านก็ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นอยู่เด้ครับท่านผู้ชม เขาเจ้าได้ศูนย์หกเนาะสาวบุญ
แม่นค่ะ เพราะว่า อั่น เขาเจ้าเว้าอยู่ว่า
หึ
ฮะ
อิหยังวะ
ไอ้คนถูกเลขนำเพิ่นอยู่ค่ะ เพิ่นให้ศูนย์หก ตรงตรงเลยเดะค่ะ ชาวบ้านถูกเลขนำเพิ่น
ครับ เนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
สาวปุ้มเบิ่งให้
ครับ บรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยลมบ่มีเลยนะครับท่านผู้ชม ลมไม่มีนะครับ เงียบแห้งอ่ะ เงียบเกินนะ ยินแต่เสียงกับแก่ล่ะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮามาจุดธูปบอกกล่าวปู่ไปนำกันครับป่านนี้
อุ๊ยอุ๊ยอิหยังบ่แฟง
เอ้ย ฮะ
นั่นนั่นนั่น
ฮะ
นั่นนั่นนั่นอยู่ทางหลังต้นนั่น ต้นมะขามนั่น
เฮ้ยอย่าทวงอย่าทวง เสียงตื่นบ่
เห็นแวบโลดเมื่อกี้น่ะ
โอ้ยตื่นเบิดครับท่านผู้ชม เอาเอา
เอาสาวปุ้มเห็นอีหลีเด้
เอา
เอาเอานี่เอาเอาเฝ้าเฝ้าจุดธูปบอกกล่าวปู่ ลอยผ่านหน้าไปแวบเมื่อกี้นี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยหาหม้องเสียบธูปก็บ่ถึก เอาเอาเอาบ่แฟง ก่อนนั้นเก็บธูปก็บ่ถึกแล้วย้านแล้วท่านผู้ชม เอาขึ้นไว้เทิงนั้น อันเนี้ย
โอ้ย โอ้เด้อเอาหมากะเห่าครับท่านผู้ชม
อุ้ย
หมาเห่าครับ
มาเด้อค่ะบาดนี้
มาครับปานนี้มาเฝ้าจุดธูปบอกกล่าวปู่ก่อนเลยครับ
ค่ะ
เอา สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โพธิมหิสกะอิทธิพุนะอิทธิสโตอิทธิวายโยเอหิมะมะนะกาโลโหติสัมภโวสะสุมัง อุเยอเยอุอากสะนะโมพุทธายะ สาธุ สาธุเด้อปู่เสือปู่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ลูกหลานตกทุกข์ได้ยากอยากได้โชคได้ลาภนำปู่เด้อ เอ้า กับแค่ห้องครับ หนึ่ง สอง สองเทือครับท่านผู้ชม ครับสาธุเด้อปู่ วันนี้ลูกหลานตกทุกข์ได้ยากอยากได้โชคได้ลาภนำปู่ อยากได้ยักสามตัวตรงๆนะปู่เลขท้ายสลากกินกินแบ่งรัฐบาล ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภนำปู่ได้ขี่ได้เหี่ยวไปใส่เด้อสาธุครับ ครับ
วันเมื่อกี้ก็มีคนได้นำปู่แล้วเนาะ
แมน
ก็เลยอยากมาขอนำปู่อีก
แมนครับ แมนครับ
วันนี้ปู่ก็ต้องให้อีก
แมนให้เด้อปู่เด้อ ให้ได้คือจังเพิ่นแน่จักสามตัวเด้อปู่เด้อเอาตรงๆครับ
วันเมื่อกี้ปู่ก็ให้
ขออนุญาตปาดคำนะบู
ศูนย์หกตรงๆแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ชาวบ้านนะครับเพิ่นได้นะครับ ครับ เอาครับวันนี้ เข้ามา เสียง
อืม
เสียงขันน้ำโชคเนาะเออ
เฮาบ่อันนี้
จับเลขปิงปองนะครับท่านผู้ชม
เลขถูกก่อน
เออ
เดี๋ยวสาวปุ่มเป็นคนนั้น
เอ้า
เป็นคนนั้นเสียงออกมา
ครับ
สาธุเด้อปู่เสือปู่ศักดิ์สิทธิ์ลูกหลานเฮ้ย
นี่ยังไง
เฮ้ยอุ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 ้ยอิหยังล่ะ อุ้ย
ยังแม่แม่พี่อน
เฮ้ยอิหยังล่ะ
เออ โอ้ไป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 เอาเอาเสียงเสียงทูบเสียงทูบเสียงทูบกันครับ
อุ๊ย สาธุปู่เสือปู่ศักดิ์สิทธิ์ลูกหลาน
สาธุ
มาขอ อ่าโชคขอลาภนำปู่เสือขอปู่เสือโปรดพายตัวเลขสามตัวตรงๆให้ลูกทาน ให้ลูกหลานนำแน่เด้อสาธุ อุ้ยย่านไรก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะ อ้าวคือบ่ออกล่ะ
เอา
นี่ได้แล้ว
ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วครับ โอ้ปูคนหยิบให้ตัวนี้ด้วยครับ หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ยครับแมนบอปูตัวนี้เนาะ เอาแม่นๆนะครับ โอ้ปูคนหยิบให้เด้อครับเดี๋ยวพ่อแฟงทำการจุดได้นะครับ งวดที่แล้วเขาเจ้าก็ได้ชาวบ้านก็ได้โชคได้ลาภน้ำปูเสือนะครับ
อืมเสียงหยังอ่ะ
โอเคๆเนาะครับผม
อืม
อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานนะเออปูเด้อ
บ่ได้มาลบหลู่ดอกค่ะ
แม่นครับ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอเลขเด็ดนำปู่เนาะค่ะ
แม่นครับ ลูกหลานบ่ได้อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อเด้อปูเด้อ เอาครับ
มาค่ะบัด
มา ให้ปูจับเด็กปิงปองให้ได้ครับวันนี้เดี๋ยวบ่าวแฟงอัญเชิญปูก่อนนะครับ สาธุ โอมอัญเชิญ ทูติยัมปิอัญเชิญ ตาติยัมปิอัญเชิญ สาธุเด้อปู วันนี้ลูกหลาน ขออัญเชิญปูเสือหนองสะพังนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่นี้นะครับ ออกมาจับเลขปิงปอง สามตัวเด้อปูเด้อเอาตรงๆให้ตรงครับ เลขที่จะออกงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอาตรงๆนะครับอย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนนะครับอย่าให้เคลื่อนไปไสปูเอาตรงๆนะครับสาธุ เอาครับบานนี้แล้วบาบาแฟงสี <coughs> จับเลขตัวที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เอาครับ ลมเป็นเย็นๆมากเลยครับเย็น เย็นสวยๆมากเลย เอาครับ ปูใช้ปูมาจับแล้วครับ เอาได้มาแล้วครับตัวที่หนึ่งครับ เป็นหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ค่ะลูกที่หนึ่ง
ครับ เดี๋ยวมาแฟงจับตัวที่สองเลยนะครับ ได้มาแล้วครับหมายเลขเอ้า
เอ้า
หมายเลขสี่ครับ
ลูกที่สองกับหมายเลขสี่ค่ะ
อ๋อ ได้มาแล้วครับตัวสุดท้ายครับ เป็นหมายเลข เก้าครับ
ลูกที่สามหมายเลขเก้าค่ะ
สี่สี่เก้าครับท่านผู้ชม เอาปูปูเสือยิบไปแล้วนะสาธุครับปูเอาบาดนี้ เลขปิงปองได้
ฟังฟังฟัง
เสียงยัง
เสียงหยัง นั่น
หลังคาครับผม โอ้ยสาธุเด้อปู สงสัยปูมัน ลงมาจิบยิบเลขปิงปองให้แล้วนะครับได้ สี่สี่เก้าครับท่านผู้ชม
ให้เลขเฮาแล้วเพิ่นก็
แมน ขึ้นหลังคาไปแล้วครับ เอาครับปูเอามันหมานเด้อปูเด้อครับปูเสือน้องสะพังนะครับ เอาครับป่านนี้ จับเลขปิงปองก็จับแล้วนะครับ เฮากะ ในระหว่างที่เฮา
หลัง เออรอเลขธูป
รอเลขธูปนะครับเฮ้ย กับเจ้ห้องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาครั้งที่สองได้สี่ครั้งแรกได้สอง
มันฮ้องดูถ้าผู้เพิ่นฟังเป็นเพิ่นสามารถฟังเป็นตัวเลขได้เดะบ่าวแป้ง
เออ
คือกับแก้นี่มันบอกเลขได้เดะ
แมนครับตั้งแต่เข้ามานี่
ถ้าผู้เพิ่นอืม
ห้องหลายเทื่อนะครับที่ว่าที่แชร์ได้คือสองครั้งกับสี่ครั้งครับหรือจะเป็นสี่สองหรือสองสี่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
แม่น อืม ถ้าผู้เพิ่นฟังเป็นเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสามารถ
อุ้ยขนกิ้งลุกครับ
เออหั้นล่ะ
ขนกิ้งลุก
ฟังเสียงฮ้องมันหรือว่านับเสียงฮ้องนี่ไปซื้อเป็นเลขได้เดะค่ะท่านผู้ชม
แมนครับแต่ว่าที่ที่เขานับได้นะคือ สองสี่หรือสี่สองครับ ครั้งที่หนึ่งได้ร้องสองครั้งครั้งที่สองร้องสี่ครั้งครับ
อืม
โอเคครับเดี๋ยว
อืม
ในระหว่างที่เรารอเด็กถูกนะครับผมเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจรอบๆศาลนะครับว่า มีเลขโผล่ตรงไหนอีกหรือเปล่าแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆศาลเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ ครับผม ในระหว่างที่เรารอเด็กถูกนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปสำรวจ รอบๆศาลนะครับ มาเบิ่งน้ำกันครับ เบิ่งครับ ข้างหลังนั้นก็ จะเป็นเถียงนาล้างนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ครับ นี่คือข้างล่างศาลนะครับท่านผู้ชม ครับ ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ น่ากลัวนะครับ น่ากลัวสุดๆครับท่านผู้ชม ตามที่บ่าวแฟงบอกสุฟังบ่ครับ นะครับ ตะยานตะยานนะท่านผู้ชม ครับ
ฮะ
เอ้ายังไงซาบุ
อุ้ย ยังยังล่ะ
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตก
ย
อุ้ย
เฮ้ย
ฮะ
หลอกพ่อครับท่านผู้ชม
ยังยังล่ะ
ตื่นตั้งหลักก่อนครับถอยตั้งหลักถอยตั้งเฮ้ย
เฮ้ยนั่น
ครับท่านผู้ชมเฮ้ย
นั่นโอ้นั่น อุ้ย
เฮ้ย สาธุเด้อปู่ ลูกหลานบ่ได้มา รบกวนบ่ได้มาลบหลู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอเลข ปู่นะครับ อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อปู่เด้อ โอ้ครับท่านผู้ชมเสียงท่านผู้ชมได้ยินบ่
อุ้ยแต่ย่านนะ
แม่นบ่ซาปุ่ม เฮ้ย ใจ คือเป็นอันนี้เนาะแม่เนาะ ไปตั้งหลักครับท่านผู้ชม บรรยากาศคือ
เขาไปเบิ่งไกลๆดูล่ะ
เขาเบิ่ง
มีหยังบ่
อหย่างคือเป็นจั่งซั้นวะ สติสติสติ
อืม เฮาต้องมีสติ
สติต้องมาครับท่องไว้สติ
ต้องมีสติค่ะ
อืม ครับ ไปครับเอาไหมเอา
มันมัดไว้หยังฮึนี่
เอาไหมผ้าเพดาม
มันมัดไว้หยังฮึผ้าแพรนี่
ผ้าเพเพิ่นเอาไว้ทำมัดลาพี่ ปูเพิ่นนั่นนะ ไปทำมัดเอวเพิ่นนะ
แล้วคือบ่เอาผ้าสามสีมามัด เพิ่นมักผ้าแพรหรือเปล่า บ่แพง
เพิ่นน่าจะมักผ้าแพรนะ ท่านผู้ชม
เอ้า
เฮ้ย
บ่แพง
มันหยัง
เลข อยู่เสา
ไหน
นี่
เอาผู้ใดมาเขียนไว้ เบิ่งดู
คือตัวแดงจึ้งครึ่ง
ตัวแดงเนี่ยเปิดเบิ่งดูเถอะ โอ้
เห็นบ่
หนึ่งเก้าครับท่านผู้ชมผู้ใดมาเขียนไว้เนี่ย เป็นหนึ่งเก้านะครับ โอ้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หรือหนึ่งหกนะครับท่านผู้ชม
เลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดก็ได้
แมน
บ่าวแฟง
เจ็ดเก้าก็ได้นะ
แม่นค่ะ
เออ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย มันโอ้ยท่านผู้ชม บรรยากาศก็เลย ยานอีหลี ครับ ลงไปเบิ่งเลขธูปเหมือนกันครับ อืม นี่ครับเรื่องนี้ครับผม ได้
ตาย้านค่ะ
ตะยานเนาะ อืม แล้ว
ปู่เพิ่นทักท้วง
แม่น
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเราไป เบิ่งเลขธูปแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
หกเจ็ดสองครับท่านผู้ชม หกเจ็ดสองครับ เลขธูปเราก็ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย
โอ้น้ำลงก็น้ำลง
โอ้
ก็น้ำลง
โอ้โอ้ กดน้ำร่มกดน้ำร่ม โอ้ยครับท่านผู้ชม น้ำกระล่มรู้สึกกระล่มนะครับ เอาครับ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ เราปุ่มมาว่าเฮาเมียเถอะ
เนาะ
ครับ
อุ้ย ย้านเนาะ
ฝากท่านผู้ชมไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแฟงเด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแฟงขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ